และสาขาละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมได้แก่ ละครเรื่องบ่วงครับผลิตโดยบริษัทบรอดแคสต์ไทยเทเลวิชั่นจำกัดทางช่องสามครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีนะคะเป็นรางวัลที่เท่าไหร่ของบ่วงแล้วก็ไม่ทราบนะคะเนี่ย
บ่วงแห่งชาตินะครับวันนี้ครับหลายรางวัลนะครับ
ตอมเชื่อว่านะคะอย่างที่เราคุยกันหรือเราบอกกันนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นนักแสดงอยู่ในเรื่องไหนก็แล้วแต่แน่นอนถ้าเราทำเต็มที่เชื่อได้ว่าคุณก็ได้รับการยอมรับอยู่แล้วนะคะรางวัลเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งทางค่ะ
ครับ ครับ ลุงนี้เราเชิญพี่หน่องนั่งด้านหน้าตั้งแต่แรกก็ดีนะครับ
นะคะคุณนุ่นมาด้วยนะคะผู้กำกับก็มาด้วยนะคะสำหรับคุณใหม่นะคะ
และนี่คือละครโทรทัศน์สาขาละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมประจำปีนี้ครับละครเรื่องบ่วงครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณคมชัดลึกอวอร์ดนะคะกรรมการทุกทุกท่านนะคะ ตื่นเต้นอีกแล้ว <laughs> ค่ะ ขอบคุณไทยทีวีสีช่องสามนะคะคุณประวิทย์คุณประสาน คุณออนอุมาคุณอำพรมาลีนนท์นะคะ คุณสมรักนิยมวิชัยที่ได้ให้โอกาสกับละครเรื่องบ่วงนะคะ ซึ่ง ละครเรื่องบ่วงตอนที่คิดจะทำเนี่ยนะคะก็ได้ปรึกษากันว่าเอ๊ะเอ่อมันมีอยากจะแทรกข้อธรรมะลงไปในละครเรื่องบ่วงซึ่งก็กลัวว่าเอ๊ะจะเป็นละครธรรมะไปหรือเปล่าแต่เมื่อออกอากาศมาแล้วก็คิดว่าเอ่อคงจะได้ข้อคิดในเรื่องของการอโหสิกรรมนะคะก็ขอขอบคุณ บทประพันธ์นะคะที่ยอดเยี่ยมนะคะคุณสินฟ้าลาวัลย์นะคะ เอ่อ ขอบคุณ ผู้เขียนบทนะคะเมื่อกี้คุณบ๊วยนะคะเพิ่งได้รับรางวัลไปนะคะคุณบ๊วยนันทวันนะคะและผู้กำกับ ที่ยอดเยี่ยมของเรานะคะคุณใหม่ภวัฒน์ค่ะ ทีมนักแสดงที่ยอดเยี่ยมนะคะน้องนุ่นนะคะคุณเหมียวชบายพรแล้วก็ น้องโลมนะคะทุกๆตัวแสดงน้องลิต้านะคะขอขอบคุณเบื้องทีมเบื้องหน้าและทีมเบื้องหลังและขอมอบรางวัลนี้ให้กับทีมงานที่เกี่ยวข้องทุกๆท่านค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับผม และนี่คือทั้งหมดของประเภทของละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมประจำปีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ